ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเด้อ พวกก็ยายาก็เบาคำน้ำมูกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาหลานไปผูกแขน น้องชายเนาะ อยู่เพื่อนปาลีพี่น้อง น้องปาลีเพิ่นผูกแขน พายาย่าไปยาย่าเบิ่งนี่สบายดีกล้องกันลูก สบายดีเร็วนี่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 สบายดี เออสบายดีจ้า ยิ้มพี่น้องเพิ่นยิ้ม เฒ่าเพิ่นกำลังกำลังไป เดี๋ยวซื้อขนมมาย่าก่อนย่านย่านเพิ่นไปวนนั่น ผูกแขนยิ้มลูกยิ้ม สบายดี สบายดี บรรยากาศน้ำเช้าๆพี่น้อง ตอนเช้าๆ พายาย่าไป ซื้อขนมก่อนแล้วขันแรก
งัวย่างแข่งกุ้งมาไว้
<laughs> เดี๋ยวพายาย่าไปซื้อขนมก่อน
บ่พอหัดมัน
<laughs> ไม่ใหญ่พี่น้อง
แล้วมาสัวแท้
แม่น้าเมียวก็ไปกัน อ่ะซื้อนมก่อน ซื้อนมไปหนึ่งนะลูกเนาะ ไปซื้อนมเพื่อนร้านเช่าแพงกับพี่น้อง สามแยก ไปยังแป๊บนึงพายาไปซื้อนมก่อน ยาย่าอยากซื้อนม อ่าซื้อนมซื้อนมซื้อนม ยะสบายดี กินนมลูก อ่ะพี่น้องเอ้ยซื้อนมก่อน ไปเบิ่งไปส้มกันอยู่เพื่อนเขาปารีไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้
พี่น้อง มาผูกแขนหลานมาจากคุก มาอุ้มหลานลันยาเจ้าก่อน
อาญาผูกแขนลานเพิ่น
ไปไปผูกแขนหลาน
ไป อุ้มไปเดี๋ยวสิเกากันก่อน
ยากทำไมมัน
ไปพี่น้องเขาไปเบิ่งไปโซนกันเนาะ บ้าน ปาลีพี่น้องเอ้ย ผูกแต่เช้าแต่เสี้ยวมันจึงเป็นสิริมงคลต่อ ต่อผู้ผู้ผู้ผูกเนาะพี่น้องจึงอยู่ดีมีแห้งเพิ่นว่า ภาพบ่ชัดเจนขอโทษขออภัยพี่น้อง
เอา
เบิ่ง
ก็เก่งมือกินไง
เข้าข้างในเบิ่งจักบาท
เฮ็ดได้ได
โอ้ข้างในกันหลายหลายเนาะ
อันนั้นเด้น้ำหอมเด้จ้ะ
เดี๋ยวมีคนสิเนาะข้างในนี่ ว้าย มีหลวงพ่อบ่นี่โอ้หลวงพ่อมันก็มาพี่น้อง <laughs> ลูกชายของผู้ที่ผูกแขนเนาะพ่อเพิ่นสิผูกแขนพี่น้อง พ่อเพิ่น บ่อยู่ดีมีแห้งก็เลยผูกแขน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะพี่น้อง มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ลูกสู้นะ จับไป
ใช้แล้วเจ้าภาพอยู่ใส่
สวัสดีพี่น้อง
บ่เห็นกล้องบ่อยากแจ้งพอลีเอ้ยเออ
ไหนมาสวย
เออนะยังสวยยังยังสภาพเดิมอยู่
ภาพเดิมเลย
หาคนเลย
ว่าตื่นแต่ดึกซัก
เออแจ่มเลยแจ่มเลยเด้
สวัสดีแม่
เบาลอยพี่น้อง ได้หมู่ได้จ้ะ มาหลังเนาะ
สวัสดีกับบูมา สวัสดีพี่น้อง
ลูกชายผู้หลาบ่อันนั้นผู้บวชนะ
แม่
เออ ลูกชายเพิ่นพี่น้องอันนะ
บ่เอาผ้าห่ม
ยาซ่องนะ เอาแต่นะ
เนี่ยเพิ่นก็บ่ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ทางล่างทำ พ่อ
เพิ่นก็เมียอยู่น้อยปังเนาะน้อยปังน้อย
น่าถูกเพิ่นนะ นั่นน่ะทางล่างนั่นก็พ่องนะ
คนก็หลายตึกพี่น้อง บัวสิบ่หลายคนเนาะ
อืมบอกก่อน
เออ แม่นก็ถือว่าหลายได้สามสี่สิบนี่ ก็มากันหลายคน มักหนาตามมีแต่พี่แต่น้องพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้บ่ได้เว้าหลาย เพราะว่าผูกแขนกับแบบกระทันหันเนาะ เพิ่นก็บ่มี น้องชายเพิ่นก็ยังครอบครัวยังบ่สมบูรณ์เนาะพี่น้อง
เออ
อันนี้ลูก ลูกชายกกเด้อค่ะคือบ่แต่งตัวเขาไปนำพ่อ เร็ว
น้ำผง
อันนี้น้องชายกก ทำพ่อเลยลูกชายกกก็ได้
นี่มาน้ำป่าลูกหลานมาน้ำป่าลูกป้าน้องมาน้ำป่า
โอ้ผู้นี้มัน ไม่เท่าเพิ่นพี่น้องผู้ สร้างกันเท่าเลยไม่เท่าเพิ่นผู้แขนไม่เท่าบ่ลอย เดี๋ยวย่านั่งก็ไม่ใหญ่เพิ่น
ไปตูดไปไปไปตูดไปหา มาทางนี้
ห่อได้ไรนี่
หืม ห่อแบบไหน
นี่นี่นี่เป็นจากเอาหลานของหลานโตเลย
ยัง
ขนมน่ะ
ห่อสามพันกีบ
ชื่ออะไรดม ดม ดมดมไปซื้ออันขนมแบบนี้ให้ใหญ่นี่มาแทนอีนะนี่มา แต่ว่าได้หนักเลย นี่ได้นี่ได้นี่ลูกกันนี่แบบนี้ไปซื้อเด้อ
เมียนขาเมียนแขน
ใช่ เออ มาเลยแม่ เขาผู้บริญญาเขาเขาเขาได้ไหม
โอ้ย
อ่าเขาเขา
ใช่
มามอบพระเขานี่
นี่เขามาเลยแม่
แล้วก็แล้ว
เออ
เอาเว้า
แล้วก็ว่า
ยายแม่เมียวเพิ่นนั่งข้างนอกในข้าวเหนียวเพิ่น
นี่เด้ ไอ้ดอง
เพิ่นก็เขามายากเนาะ
จับจับจับ
ไอ้ดองก็ไปทำบ้านกันเด้
มาได้แล้วร้านมัน โลกมาแต่ผูกแต่คอให้วิ่งของวิ่งเข็น
เออ
เออ
ให้พญาโลค่าได้บานนี้ยาสุให้มีแนวมาต้องมาต่ำได้บานให้วิทย์ชุดอยู่ในนี่
เอาผูกคอต่อแขนหักห้องเท่าร้อยไว้คนอ่อนย้อนยอมาเพิ่นเป็นชานแล้วมาผูกคอต่อแขนบะ พาสิฟาซีเออบาซีให้เท่าผูกคอต่อแขนให้ให้ขอให้เป็นให้พญาโลคาพอบ่เห็นเข็นบ่พ่อบ่ถึงไม่นานพ่อแต่ห้องถึงมานี่ สิ่งที่มาเขาโตเท่าร้อยมีเงินมีคำให้ร่ำรวยอยู่ดีแม่เข้มแข็งมั่น
เออหาเงินหาคำก็ให้ได้ให้ขึ้นให้เกินได้
สาธุ
เสเส ไปเนี่ยไปเนี่ย
ชูหายขอ
มาเมมาเนี่ยนะ
ได้
เอาผูกบาดนี้
ได้
เอา นมยาย่า
เอาใส่ ชื่อแท้แหละ เป็นบอกกันไปดึงเอาอมยิ้ม
เอาไว้เอาไว้
เอาเงิน
ผูก
เขาเออ แท้ได้
มันก็จะม้อยอยู่นะ
เมื่อนั้นเชียวเพิ่นมา
มันเลยต้องหมักมาเป็นบัดใหญ่เด้อ
จ้า
ว่าเชียวลงหลังเห็นเขาอมยิ้มไม่อยากลงไป
เจ้า
ไปเจ้า
ก่อนนะแม่เดี๋ยวให้แข็งไว้ไปนั่นน่ะ ใช่ก็ได้คือกันไปก็ได้คือกัน ได้อยู่ดอก
ที่บอกขนมแหละ
จับเอาแน่นะจับเอาพ่อแม่ลูก
ไปผู้แจ้งฉัน
ท่านจักแล้วแม่ว่ารักถึงได้เฮง
แขน
ย่าบักร้อยนะพวกมันก็วิ่งหนา
อืม
ต่อไป
จะเท่าถอยออกนี่แหละ ผูก
เออ
มาผูกมันแหละอันผูกมา
มาเข้าไป ดองแล้ว
บ่ได้ผูก
แม่ใครผูกแม่พี่ได้ผูกแขนพี่
ไอ้เนาะ ตะกล้องให้เด้บาดนี้เขาจะผูกแขนมีคนเป็นตะกล้องให้บ่ ถ่ายบรรยากาศลุง กว้างๆใกล้ๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจะจะได้เห็นเบิดสุขุทุกคนเนาะ
มันนั่งเลยมันย่อยนะ
ผูกแขนแล้วก็จะได้กินข้าวกินน้ำพี่น้อง
หาดมหาดมเอ้ยไปไหนดม หาน้องกินเนี่ยดม
แล้วลูก
แล้วผูกแขนกันกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เป็นได ถ่ายัง ได้เวลาทานอาหารพี่น้องเอ้ย ข้าวกับน้ำกันมีแต่ เด้อกับข้าวพี่น้อง แกงไก่หมกปลาพี่น้อง พี่น้องครับมีเนาะ มาฮอดนี้ก็จะได้จบคลิปพี่น้องจะได้กินข้าวเลยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคำนาโมงเด้อพี่น้อง นะ สบายดีเบิดทุกหม่องทุกบอน โปรโมทอาหารการกิน แซ่บๆพี่น้อง ยายา